เดี๋ยววันนี้จะไปเส้นทางแถวอำเภอวิชัยนะ
ไม่หมายไปน้อยแล้วช่วงเนี้ย
อำเภอวิชัยศรีนคร เลาะแถว
เฮ้ยเขามีเมียไง
ข้างทาง ไปกันสี่นานะครับ
อยู่กับเฟรม
นามาจากพิโลก
เหลือเบา
นากุ้งนะครับมาจากพิโลก FC ที่เคยไปด้วยกัน พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับ
นี่นากุ้งนะครับ FC จริงๆเราไปตกพิโลกไหม
ไม่จริงนะคุณสัน
โอ้มาถึงอุตรดิตถ์ วันหลังเราจะต้องไปเยือนพิโลกบ้างแล้ว
พี่ก็ไม่ได้รีบ
ค้างอยู่นะ
ไปวันนี้เจอกัน เม่นตีข้ามไปนู่น ตีข้ามไปนู่น ที่เดิม เอ้า ติดเบ็ดว่ะ ติดเบ็ดปักว่ะ เฮ้ยเฮ้ยจีบแล้วว่ะเฮ้ย เคาะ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  เคาะเคาะเคาะโอ้โหหลายด่านมากเลย
ติดข้างล่างไว้อีกนะมึง
โอ้ผิดคิวอย่างแรง ขอโทษ ไอ้สัตว์เอ้ยนึกว่าปลา เข้าเต็มข้อเลยเอ้าจับให้หน่อย โอ้โห จับเลย
มีกล้าหักวะ อุ้ยเดียวใส่กูอีก
มีจะใครมีใครกินไหมหรือว่าไม่กินกินไหม
กินกันเปล่า
โอ้กินดีเนาะพูดถึงเนาะ เอ้ย ผิดคิวของแท้เอ้า เก็บไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ไอเราก็รู้ว่าปลามันก็กัดเหมือนปลาเลยนะจุ๊บเลยนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน กัดเหมือนปลาเลยอ่ะว่าปลาบ้า แล้วไหลด้วยนะ อะไรวะ ได้กบ ถกปลาได้กบ <laughs> ไม่ได้โชว์นะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเจ็บไปมากกว่านี้ <laughs> กลัวมันเจ็บปาก เข้าข้อเลย <laughs>
ไหน
เดินเลาะตามคลองไปเรื่อยนะครับ ปกติตรงนี้มันจะโล่งนะตอนนี้มืดตึ๊บเลย โอ้มืด ตีไม่ได้เลยเนี่ย เกี่ยวข้าวหมดแล้ว ปลาก็น่าจะหุบลงคลองหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับเขากั้น เป็นสระไว้ แต่น่าจะสูบหรือเปล่า กั้นไว้สูบ ไม่มีปลาไม่ได้เลี้ยงปลา มันตายแล้วหรือเปล่าโอ้มันรัดไอ้นี่
ไม่ตาย
ไหน
มันรัดอันนี้
ดูตัวก่อน
มันรัดเต่ารัดเต่า รัดเต่า
พี่
หาหัวไม่เจอว่ะ
หัวมันอยู่กลางนั่น
ตายแล้วแมงวันขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ตายมันรัดเต่าเห็นไหม มันรัดเต่าเต่าน้อยอ่ะ
เออเฮ้ยตัวอะไรจุกหอนสิงอ่ะ
แต่เราจะตีหัว นั่นแหละเราจะตีมันยังไงวะ มันรัดเต่าวะ
เอามือใส่หนูปืนแล้วจับไหม ใส่
เราจะจับปะล่ะ
พี่ไง จูงมือก็มี
แหม
งูสิงมันก็
่ โอ้โหกัดเต็มข้อเลย ไม่ได้เปิดกล้องนึกว่าเปิดแล้ว เนี่ยยัง หนึ่ง นี่น้ำท่วมฝั่งนี้คลองเข้าคลองแล้วครับ มาหนึ่งครับ
ป้าหน่อยป้าหน่อยคือเข้าเต็มเต็ม
เข้าข้อเข้าข้อ โอ้โห เอามาดูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้อะไรเนี่ยตัวใหม่
เออเจนอะไรเจนอะไรสักอย่างนี่แหละ
ของน้าโอ๊ตนะ
เฮ้ยถ่ายให้หน่อยพี่เดี๋ยวจะไปทำรีวิว อย่าเจนอะไรเจนทูเจนทูจะเอาลงตะกร้า TikTok
คือน้ำมันตื้นวะเฮ้ย น้อยเกิน ใหญ่ไปไหนหมดวะใหญ่เบียบบอกยังข้ามไปฝั่งนู้น ทีตรง ปุ๊บ น่าจะตัวไม่ใหญ่ถ้าใหญ่ซัดไปแล้ว ยังอยู่ที่เดิมนะ มันกัดลูกปลายนะ วันนี้มีแต่ปลาไซส์เล็กๆแปลก เจอแต่ปลาไซส์นิดเดียววันนี้ เป็นเพราะอากาศเหรอครับ อากาศก็ครึ้มๆเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเจอแต่ไซส์นี้นิดเดียว เยอะแล้วนะ ฝืดโดนบ้างไม่โดนบ้าง เจอแต่ไซส์แค่นี้ ไซส์ใหญ่ไปไหนหมด ไซส์นี้กัดเยอะมากเลยนะ เป็นที่อากาศอาจจะเป็นที่อากาศ อากาศแปลกๆ อยู่ไหมไม่อยู่ไอ้เหี้ย อุตส่าห์ขยับ อุตส่าห์กระตุกกระตุกกระตุก มันกัดไม่โดนสักทีอ่ะน่าจะตัวเล็กอ่ะเนี่ย โอ้ ค่ำแล้วครับ 6 โมงกว่าละ วันนี้เลาะตีกันทั้งวันนะครับ ตามบ่อตามคลองตามนา ตามทุกที่เลย ปลากัดยากมาก ถ้ากัดก็กัดแต่ตัวแบบ ไม่ใหญ่มาก สุดท้ายนี่โอ้โหเป็นนาที่สวยนะ ตรงกลางๆนามันเป็นตอข้าวครับ พอกัดตึ๊บมัน ไม่โดน มันเหมือนมันไปโดนกิ่งข้าวแล้วมันก็ ขวิดไม่โดน <laughs> 2-3 ตัวนะ อันนี้สุดท้ายนี่ปลาเยอะเหมือนกัน และกัดบ่อยด้วยนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปที่ไหน คลิปนี้นี่ถือว่ากัดเยอะ แล้วก็ได้ ตัวไม่ใหญ่มาก
I know you told your friend you're not okay.
ครับ ปลารวมก็ประมาณ 4-5 ตัวนะวัน นี้
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ แล้วครับคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายค่ำละ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ไปแล้ว
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.